ก่อนที่จะเข้าสู่รายละเอียด อันดับแรกท่านต้องรู้ความหมายกันก่อนนะคะว่าพระโสดาบันแปลว่าผู้เข้าถึงกระแสพระนิพพาน สามารถบรรลุธรรมขั้นต้นสุด และมีคุณสมบัติประจักษ์แจ้งแก่ตนเองครบ3ข้อดังนี้ ข้อที่1ค่ะ เข้าใจถึงการละอัตตาอย่างแท้จริง สามารถละความยึดติดยึดมั่นในตัวตนได้ ข้อที่2ไม่มีความลังเลสงสัยในคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ศรัทธาด้วยใจจริงต่อพระพุทธ พระธรรมและพระสงฆ์ ข้อที่3ไม่ข้องแวะกับการทรงเจ้าเข้าผี ไม่นับถือบูชาทำพิธีกรรมใดๆนอกพระพุทธศาสนาที่เป็นลักษณะของมิจฉาทิฏฐิ สำหรับผู้ใดมีดวงตาเห็นธรรมครบและปฏิบัติได้ทั้ง3ข้อนี้แล้ว จึงเรียกว่าสามารถละสังโยชน์ได้3ข้อ ก็คือสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉาและสีลัพพตปรามาสก็แสดงว่าท่านไม่ได้เป็นปุถุชนคนทั่วไปแล้วนะคะ แต่เป็นอริยบุคคลระดับพระโสดาบัน และพระโสดาบันนี่ก็ยังแบ่งได้อีกเป็น3ประเภท ตามระดับของปัญญาญาณ และก็อินทรีย์ก็คือความแก่กล้าแก่รอบในการทรงความเพียร จะขอเรียงลำดับจากเข้มไปอ่อนนะคะ เข้มสุดคือเอกพีชี ถือเป็นพระโสดาบันที่มีอารมณ์เข้มแข็งที่สุด ตายจากภพมนุษย์ไปเกิดเป็นเทวดา หมดบุญจากชั้นสวรรค์ จะลงมาเกิดบนภพมนุษย์อีกแค่1ครั้ง แล้วนิพพานเลย 2. โกลังโกละ ถือเป็นพระโสดาบันที่มีอารมณ์เข้มแข็งปานกลาง ตายจากภพมนุษย์ไปเกิดบนสวรรค์ก็ได้ หรือเกิดบนภพมนุษย์ก็ได้ อีกแค่ 2-3 ครั้งแล้วนิพพานเลย 3. สัตตขัตตุงปรมะ ถือเป็นพระโสดาบันที่มีอารมณ์อ่อนที่สุด ตายจากภพมนุษย์ไปเกิดบนสวรรค์ก็ได้ เกิดภพมนุษย์ก็ได้ อีกแค่7ครั้งหรือว่า7ชาติแล้วก็นิพพานเลย ทั้งนี้นะคะ ทั้งแบบอ่อนและแบบกลางนี่ยังสามารถทำผิดพลาดได้อยู่ ซึ่งถือเป็นเรื่องปกติวิสัยค่ะ